ธรรมก็ยังอยู่ในเรื่องของญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะคะ ญาณทัศนวิสุทธินิเทศเป็นวิสุทธิสุดท้ายคือวิสุทธิ7วิสุทธิที่7นะคะ องค์ธรรมก็คือ โลกุตระมรรคทั้ง4นะคะ แล้วก็เน้นตัวปัญญา เพราะว่า ชื่อของวิสุทธิคือญาณะขึ้นต้นด้วยญาณทัศนวิสุทธิ นะคะ ญาณะก็คือปัญญา ในหมวดนี้เป็นหมวดของปัญญานิเทศของคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ ก็จะพูดแต่เรื่องของปัญญาเป็นหลัก ซึ่งปัญญานั้นรู้อะไรอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ พระผู้มีพระภาคก็ทรงแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นหัวข้อว่าปัญญาที่รู้พระนิพพานนะคะ เรียกว่า ญาณทัศนวิสุทธิ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเรียกว่ามรรคญาณ หรือเรียกว่าโลกุตระสัมมาทิฏฐิก็ได้ค่ะ ก็พยัญชนะหรือชื่อเรียกเป็นเรื่องของนามบัญญัตินะคะ สามารถที่จะบัญญัติได้เยอะแยะมากมาย เหมือนภาษาบนโลกใบนี้ ที่มีภาษาเยอะไปหมดเลยนะคะ แต่พูดถึงสิ่งเดียวกัน ก็อันนั้นเป็นอรรถบัญญัตินะคะ หรือว่าตัวสภาวะธรรมหรือสิ่งที่กำลังให้ชื่อนั่นน่ะนะคะ ก็จะมีแค่เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของปัญญาในพระพุทธศาสนา ที่มีมากมายหลายชื่อแล้วก็หลายระดับ ว่าปัญญา ในแต่ละอย่างที่ทรงบัญญัติชื่อนี้ชื่อนี้นะคะ ปัญญารู้อะไร ปัญญาเข้าใจอะไรนะคะ ซึ่งปัญญานั้นเป็นเจตสิกที่ประกอบในจิต เป็นธาตุที่สำคัญมาก มีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะคะ มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา เพราะว่าปัญญานั้นจะต้องรู้เรื่องราวของอริยสัจสี่ รู้ความเป็นจริงของนามธรรมและรูปธรรมนะคะ เป็นความสามารถของปัญญาค่ะ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงความจริงของทุกขอริยสัจเนี่ย หมายถึงนามธรรมรูปธรรมที่ปรากฏอยู่ใน 31 ภพภูมินะคะ มีความจริงคืออะไรบ้าง เป็นทุกขอริยสัจอย่างไร ทำไมจึงทรงจัดเอาไว้ในทุกขอริยสัจนะคะ ก็ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของมรรคญาณหรือญาณทัศนวิสุทธินิเทศนะคะ ก็จะ อยู่ในอริยสัจข้อสุดท้ายคือ มรรคอริยสัจนะคะ มรรคอริยสัจเนี่ยองค์ธรรมมี 8 เจตสิกนะคะ มีเจตสิก 8 อย่างมาประชุมรวมกันนะคะ 8 เจตสิกทั้ง 8 นี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาให้มีขึ้นในจิตใจนะคะ ต้องทำภาวนามยปัญญาหรือว่าพัฒนาให้มีขึ้น แต่ในหมวดที่เรากำลังจะคุยกันนี้นะคะ เป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิ เป็นองค์มรรคที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปัญญา แต่ว่าองค์มรรคอย่างอื่น ก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีองค์มรรคอีก7องค์เนี่ย ปัญญาก็ไม่สามารถทำกิจแทงตลอดอริยสัจ4ได้ แต่ความรู้ในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะคะ ท่านจะค่อยๆอธิบายให้เราฟังว่าองค์มรรคแต่ละองค์คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร เรามีหน้าที่อยู่ในฐานะ ผู้ที่มาพึ่งพระรัตนตรัยนะคะ พึ่งพระพุทธองค์ พึ่งพระธรรม แล้วก็พึ่งพระอริยสงฆ์นะคะ พึ่งทั้งในส่วนของการฟังธรรม เป็นที่ระลึกถึงให้เราถึงพระรัตนตรัยนะคะ เราก็พึ่งท่านแล้วนะคะ แล้วอย่างวันนี้นะคะ ฟังพระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านพูดว่าการที่เรามีศีลห้าเนี่ย ศีลห้าแต่ละข้อเนี่ย เราแบ่งมาจากพระผู้มีพระภาคนะคะ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่ เข้าใจ เรื่องของศีลสมาธิปัญญา พระพุทธองค์เป็นผู้ที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญาก่อนใครอื่นทั้งหมด แล้วก็มีเยอะด้วย สะสมบุญบารมีก็เยอะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสาวกเนี่ยเป็นผู้ที่ไปขอแบ่งศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธองค์มานะคะ ตามกำลังความสามารถ ตามกำลังของศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของแต่ละท่าน ว่าใครจะมีความสามารถทำตามคำสอนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่มีความไพเราะมาก พระอาจารย์สมบัติบอกว่า พระผู้มีพระภาคเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์นะคะ ถ้า บุคคลใดบุคคลหนึ่ง โกรธพระอาทิตย์ พระอาจารย์พูดอย่างนี้นะคะ ก็คือหมายความว่า ไปเบิ่งตามองจ้องพระอาทิตย์ด้วยความโกรธ จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดตาบอดนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ก็จะ ทำลายจุดรับภาพในดวงตาไหม้เลยนะคะ เพราะเหมือนอย่างเราเคยเล่นใช่ไหมคะ เอาเลนนูนเนี่ย ไปวางระหว่างพระอาทิตย์กับกระดาษ เลนนูนนั้นสามารถรวมแสงพระอาทิตย์มาเผาไหม้กระดาษให้กระดาษนั้นไหม้ได้นะคะ ดวงตาคนเราก็เหมือนกันค่ะ มีเลนนูนนะคะ อยู่สองส่วน ก็คือกระจกตาด้านหน้า แล้วก็ตัวเลนเองนะคะ สองอันเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้กำลังความสามารถ ของเลนนูนเนี่ย มีถึงเกือบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาเลนเนี่ยเขาจะเรียกว่า40 ไดออปเตอร์นะคะ40 ไดออปเตอร์ ก็คือเป็นกำลังที่สูงมากทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงมีความสามารถที่จะเผาจุดรับภาพได้ถ้าใครไปจ้องดวงอาทิตย์ด้วยความโกรธ แต่ คนที่ฉลาดทำยังไงคะคนที่มีปัญญาก็อยู่ใต้แสงอาทิตย์ ก้มหน้าเดินนะคะไม่ใช่ไปเงยหน้ามองพระอาทิตย์แล้วก็ รับผลประโยชน์จากดวงอาทิตย์ตามสมควรแก่ชีวิตนะคะคือพระอาจารย์พูดเหมือนกับลักษณะว่าคนที่มีความสงบเสงี่ยมเจียมตนเนี่ยก็เดิน โดนแสงอาทิตย์ระดับหนึ่งเอาแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในชีวิตระดับหนึ่งตามที่ตัวเองต้องการเพียงแค่นั้นเองนะคะพระผู้มีพระภาคก็เช่นกันค่ะเราก็ พระผู้มีพระภาคทรงอยู่ในฐานะที่เราต้องแสดงความเคารพนะคะ นับถือบูชากราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วเราก็รับสิ่งที่ทรงแสดงธรรมออกมาเนี่ยเท่าที่เราจะรับไปได้แค่นั้นเองนะคะเรามีหน้าที่แค่นั้นเองแล้วเราก็จะพ้นทุกข์หรือไม่พ้นทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับการอบรมบ่มอินทรีย์ตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคนะคะแต่ทรงแสดงธรรมด้วยเมตตากรุณา มุทิตาแล้วก็อุเบกขากับพวกเราอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะพระมหากรุณาเนี่ย เป็นใหญ่เป็นหลักเป็นเหตุของ การตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นเหตุใกล้ของการแสดงธรรมด้วยนะคะ พระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นมากเลยนะคะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นพระคุณของพระผู้มีพระภาคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นพระสรีระคุณนะคะ พระคุณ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 นะคะ ซึ่งคุณคุณเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด3อย่างก็คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณแล้วก็พระมหากรุณาคุณนะคะ แต่ก็ทรงมีพรหมวิหารข้ออื่นด้วยแน่นอนนะคะ ก็ วันนี้เราก็มา รับพระธรรมของพระพุทธองค์ด้วยระดับปัญญาขั้นฟังนะคะส่วนใครสามารถที่จะภาวนาตามได้ก็สามารถภาวนาตามพยัญชนะได้เลย ก็เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่การสนทนาต่อจากครั้งล่าสุดเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับการสนทนาธรรม ของกลุ่มเราก็ใช้คัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็น หลักในการ สนทนานะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาก็อยู่ใน ปริเฉทที่ 22 ญาณทัศนวิสุทธินะครับ ซึ่งก็ มาถึง กิจ 4 ประการในอริยสัจทั้ง 4 ซึ่ง กิจ 4 ประการนะครับก็คือ ปริญญากิจ ปหานกิจ สัจฉิกิริยากิจ แล้วก็ภาวนากิจ อันนี้คือ กิจ 4 อย่าง ในการ กำหนดรู้อริยสัจนะครับในการตรัสรู้อริยสัจ ซึ่งปริญญากิจนี้ก็คือ ท่านแบ่งเป็นปริญญา3นะครับญาตปริญญาติรณปริญญาปหานปริญญา แล้วก็ กิจที่2คือปหานกิจ ก็จะมี แบ่งปหานะเป็น3นะครับวิคัมพนะตทังคะปหานสมุจเฉทปหาน ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ที่ตทังคะปหานนะครับตทังคะปหาน อยู่ในข้อ849นะครับหน้า1174ซึ่ง ใน ครั้งที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ สนทนากันใน ที่ท่านยกขึ้นมานะครับตทังคปหาน ตามวิปัสสนาญาณซึ่ง อาจจะมี ปัญหาเรื่องคำแปลบ้างนะครับ ก็ไปดูใน ผมไปดูในฉบับมูลนิธิมหามกุฏ ก็ แปลคือท่านจะ ค่อนข้างที่จะคงศัพท์เดิมไว้นะครับ ค่อนข้างที่จะคงศัพท์เดิมไว้จะไม่แปลยกศัพท์ ถ้าเป็นฉบับ รวมเล่มนี้นะครับ ก็จะมีการแปลยกศัพท์ไปเลยก็จะทำให้บางครั้งเนี่ยมัน อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อย่างที่วันก่อนที่มีปัญหาเรื่องข้อที่3เนี่ยนะครับ ข้อที่3ที่ว่า มีสมาชิกใหม่ยังไม่ได้ปิดไมค์นะครับที่เข้ามา กรุณาปิดไมค์ด้วยครับ
ไม่ได้ยินเนาะ
ครับสมาชิกใหม่ช่วยปิดไมค์ด้วยครับ
อ้าวขอโทษขอโทษปิดตรงไหนอ่ะ <laughs> ปิดตรงไหนโม
ด้านล่างนะครับด้านล่าง
บ่ได้
จะมีรูปไมโครโฟนอยู่ครับกดลงไป
มีมันปิดนี่ยามเหรอ ปิดตรงไหนนี่ ขอโทษขอโทษ กันปิดเลยเนาะ
ด้านล่างที่มีรูปไมโครโฟนนะครับ
นั่นน่ะ ปิด
ซ้ายมือ
เดี๋ยวกันนะ ตรงไมโครโฟนนี่นะมันนะ มันปิดตรงไมโครโฟน
ครับสำหรับหัวข้อที่เราสนทนาค้างอยู่
มาล่ามาปิดนี่ให้แม่ยามแล้วลูก อย่าคุยของเปิ้ล น้องปิดไหมให้แม่ยามแล้ว อันนี้ค่ะปิดไหมหรือยังนี่ เดี๋ยวก่อนนะ เขาหล่นไหมนะ เนี่ยปิดไหมให้ยามละปิดตรงไหน
โอเคขอบคุณครับ พอไม่ปิดไมค์เสียงมันจะแทรกเข้ามานะครับ ก็ข้อที่3นะครับ ที่ เป็นการอธิบายตทังคปหานตามวิปัสสนาญาณนะครับ ในคราวที่แล้วในฉบับรวมเล่มที่ท่านอธิบายว่า ละความยึดถือโดยเป็นก้อนว่าเราของเราด้วยการกำหนดรู้โดยความเป็นกลุ่มก้อนอันนี้คือคำแปล ของฉบับรวมเล่มนะครับ แต่ใน ฉบับมูลนิธิมหามกุฏท่าน แปลว่าละสโมหะคาหะ ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยกราปะสมัสนะนะครับ อันนี้ก็ ท่านแปลแบบ ค่อนข้างที่จะคงศัพท์เดิมไว้นะครับก็ถ้า ผู้ที่เข้าใจในความหมายของศัพท์ของวิปัสสนาญาณนั่นนะครับก็จะทำให้ ไม่งงนะครับ ด้วยศัพท์ที่ ถ้าแปลแบบยกศัพท์ไปเนี่ยมันก็จะทำให้ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับว่า ในเรื่องของคำแปลที่คราวที่แล้วก็มีปัญหาที่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนก็อันนี้ก็ เรียนให้ทราบว่ามันมีความต่างกันอย่างนี้นะครับคือ ฉบับมูลนิธิมหามกุฏนี้ท่านแปลว่าละสโมหะคาหะ คือการ ยึดว่าเราว่าของเรา ด้วยกรปะสมัสนะ หรือกรปะสมัสนญาณนะครับก็ เป็นการที่แปลที่รักษาศัพท์เดิมไว้ก็ พอจะเข้าใจนะครับ อันนี้คือ ใน คราวที่แล้วที่ มีการสนทนาในการละที่อธิบายแต่ทางข้าพหารนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เลย ยกมาเพียงบางส่วนเพื่อให้ทราบว่า บางครั้งเรื่องของ พยัญชนะภาษาบาลีอย่างเดียวกัน ผู้ที่แปลคนละคนกันนะครับคนละอาจารย์คนละสำนักก็การแปลอาจจะ มีสำนวนที่แตกต่างกันได้นะครับ ไม่ทราบประเด็นนี้ คุณหมอได้ไปทบทวนได้ดูในฉบับอื่นด้วยไหมครับ ในเรื่องของศัพท์ที่คราวที่แล้วที่พี่ปากินทิ้งท้ายไว้ครับ
ไม่ได้ทบทวนเลยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวหนูไม่มีความติดใจอะไร เพราะ เราทราบอยู่แล้วว่าวิปัสสนาเนี่ยให้เราพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ แล้วก็ ลักษณะเฉพาะปัจจัยอะไรพวกนี้ค่ะ มันแยกความเป็นกลุ่มก้อนอยู่แล้ว ก็คือละมิจฉาทิฏฐิ หลายๆมิจฉาทิฏฐิเลยนะคะ อย่างที่ท่านแสดงเอาไว้ว่ามิจฉาทิฏฐินี่มีตั้งหลายข้อ อุจเฉททิฏฐิ สัสสตทิฏฐิ สักกายทิฏฐิใดๆพวกนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นการ เพิกถอนอัตตสัญญา ละความสำคัญผิดว่าเป็นอัตตสัญญาอยู่แล้วในขณะที่กำหนดรู้วิปัสสนาญาณแต่ละระดับค่ะ ก็ต้องแตกความเป็นกลุ่มก้อนแน่นอนตั้งแต่ญาณที่1เลยทุกๆญาณนะคะ ทำลายความเป็นกลุ่มก้อนอยู่แล้ว เพราะว่าความเป็นกลุ่มก้อนนั้นเกิดจากมิจฉาทิฏฐินั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ ไม่มีความสงสัยนะคะ เชิญอาจารย์มาเชิญต่อได้เลยค่ะ
ครับถ้าเข้าใจได้ก็ดีนะครับแต่ก็ ขอ แบ่งปันใน คำแปล จากอรรถกถามูลปริยายสูตรในการอธิบายปหานะห้านะครับก็ท่านก็มีคำอธิบายที่เป็นคำแปลแล้วกันนะครับจริงๆก็เป็นคำอธิบายในเรื่องของปหานะนี่ก็มาจากอรรถกถาเดียวกันนะครับท่านก็มีว่าอย่างข้อที่1นะครับละสักกายทิฏฐิด้วยการกำหนดรู้นามรูป ต่อมาละทิฏฐิที่ไม่มีเหตุ และมีเหตุ ไม่เสมอกันด้วยการกำหนดรู้ปัจจัย ละความสงสัย ด้วยการข้ามความสงสัย อันเป็นส่วนภายหลังแห่งการกำหนดรู้ปัจจัยนั่นเอง ต่อมานะครับ ข้อที่3ละความยึดถือว่าเราของเราด้วยการพิจารณากราปะ กลุ่มกอง ต่อมาละสัญญาในธรรมที่ ไม่เป็นมรรค ว่าเป็นมรรคด้วยการกำหนด มรรค และอมรรค อันนี้คือใน อรรถกถา ท่านแปลอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น ของวิสุทธิมรรคฉบับมูลนิธิมหามงกุฎในข้อที่ 4 ท่านใช้คำว่า ละอมัคเค มัคคสัญญาด้วย มัคคะ คา มัคคววัฏฐานญาณ ครับ ก็เป็นคำแปลที่ แตกต่างกันนะครับก็ให้เข้าใจถึง ตัว วิปัสสนาญาณนะครับถ้าเข้าใจวิปัสสนาญาณแม้ว่าศัพท์ที่แตกต่างกันไปก็ อาจจะ เข้าใจความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานอาจจะ ทำให้ ไม่หลงในเรื่องของพยัญชนะนะครับ ต่อมานะครับในอรรถกถามูลปริยายสูตรท่านอธิบายต่อไปนะครับว่า ละอุเฉททิฏฐิด้วยการเห็นความเกิดขึ้น ละสัสสตทิฏฐิด้วยการพิจารณาเห็นความเสื่อม ละความสำคัญว่าไม่น่ากลัวในสิ่งที่น่ากลัวด้วยการพิจารณาเห็นภัย ละความสำคัญว่าชอบใจยินดีด้วยการพิจารณาเห็นโทษ ละอรติสัญญาความสำคัญว่าน่ายินดียิ่งด้วยนิพพิทานุปัสสนา ละความ เป็นผู้ไม่อยากหลุดพ้นด้วยญาณคือ ความใคร่ ที่จะพ้นไป ละการไม่เพ่งดู ด้วยอุเบกขา ละปฏิโลมในธรรมทิฏฐิญาณ และในนิพพานด้วยอนุโลม ละความยึดนิมิตในสังขารด้วยโคตรภู อันนี้ชื่อว่าตทังคปหานนะครับก็เป็นสำนวนที่ มีความแตกต่างกันออกไปซึ่งก็คือจะเชื่อมโยงกับ ตัววิปัสสนาญาณนั่นเองนะครับ ก็ให้ทราบถึง ตัว ความหมายที่ท่านให้ไว้นะครับที่ คำแปลอาจจะแตกต่างกัน ก็ต่อมานะครับในเรื่องของตทังคปหานนี่ก็จะมี การอธิบายโดยในของมหาวิปัสสนา 18 นะครับ ท่านก็อธิบายว่า แต่หรือว่าปหานหน้าใดในมหาวิปัสสนา 18 คือการละ ก็มี 18 ข้อนะครับเมื่อ ก่อนหน้านี้คือมี 13 ข้อในเรื่องของตทังคปหาน ที่อธิบายตามวิปัสสนาญาณนะครับ อันนี้ก็มหาวิปัสสนา 18 ข้อ 1 นะครับละอนิจจสัญญาด้วย อนิจจานุปัสสนา 2 ละสุขสัญญาด้วย ทุกขานุปัสสนา 3 ละอัตตสัญญาด้วยอนัตตานุปัสสนา 4 ละความเพลิดเพลิน ด้วยนิพพิทานุปัสสนา 5 ละความกำหนัดด้วยวิราคานุปัสสนา 6 ละสมุทัยด้วยนิโรธานุปัสสนา 7 ละความยึดถือด้วยปฏิสังขานุปัสสนา 8 ละความหมายรู้ว่าเป็นก้อนด้วยขยานุปัสสนา 9 ละความขวนขวายด้วยวยานุปัสสนา 10 ละความหมายรู้ว่ายั่งยืนด้วยวิปริณามานุปัสสนา 11 ละนิมิตด้วยอนิมิตตานุปัสสนา 12 ละความตั้งมั่นด้วยอัปปนิหิตานุปัสสนา 13 ละความยึดมั่นด้วย สุญญตานุปัสสนา 14 ละความยึดมั่นโดยยึดถือว่าเป็นสาระด้วย อธิปัญญา ธรรมวิปัสสนา 15 ละความยึดมั่นคือความลุ่มหลง ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะ 16 ละความยึดมั่นด้วยความอาลัยด้วยอาทีนวานุปัสสนา 17 ละความไม่พิจารณาทบทวนด้วยปฏิสังขานุปัสสนา 18 ละความยึดมั่นด้วยความผูกพันด้วย วิวัตตานุปัสสนา แม้ปหาน นะดังกล่าวมานี้เป็นตทังคปหานเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ การ อธิบายตทังคปหานสองในนะครับคือในของ คือนัยยะของวิปัสสนาญาณกับมหาวิปัสสนา18นะครับ ครับเชิญคุณหมอสนทนาครับ
ค่ะสาธุค่ะมหาวิปัสสนา18ก็คือแทรกอยู่ในวิปัสสนาญาณ16ระดับนั่นเองนะคะโดยเน้นเป็นการพิจารณาสังขารธรรมนะคะ ก็เป็น ปัญญาที่แทรกอยู่ในขณะที่อบรมเจริญวิปัสสนาภาวนาแต่ละระดับขั้นนั่นเองนะคะถ้าเกิดสังเกตดีๆทีนี้ มาย้อนดูตทังคะปหานตามวิปัสสนาญาณนิดหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการทบทวนวิปัสสนาญาณ16นะคะ ข้อ1สักกายทิฏฐิ ถูกละในขณะที่กำหนดรู้นามและรูป คือตรงนี้อยากจะแบ่งปันว่าที่ท่านบอกว่าตทังคะปหานปหานะคือการละเนี่ย ไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะคะ ปัญญาเกิดกำหนดรู้นามรูปตามแต่ละวิปัสสนาญาณเนี่ยขณะนั้นละพร้อมกันโดยอัตโนมัติ เหมือนกับการแทงตลอดอริยสัจสี่เหมือนกันไม่ได้ไปทำกิจทีละข้อนะคะ แต่พวเดียวเลยขณะจิตเดียวเลยชื่อว่าทำกิจทั้งสี่ แม้ในขณะตทังคปหานก็เช่นกันนะคะ ในขณะที่เรา เรียนลัคนาที่จตุกะปฐวีธาตุมีลักษณะแข็งแข็งเป็นลักษณะ ขณะนั้นละสักกายทิฏฐิแล้วโดยอัตโนมัติ เพราะอะไรคะ เพราะเป็นปัญญานั่นเองนะคะ ใครไปกำหนดรู้นามธรรมรูปธรรม คือปัญญา ในขณะที่เราอ่านลัคนาที่จตุกะลักษณะเฉพาะของนามบ้างรูปบ้างนะคะ ธาตุลมมีลักษณะอย่างไร ธาตุน้ำเกาะกลุ่มอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ นี่เราทำลายความเห็นผิดแล้วค่ะ ละแล้วนะคะ ก็คือสรุปว่าวิปัสสนาญาณที่1ขณะที่เรากำลังเจริญเนี่ย สักกายทิฏฐิถูกละทันทีนะคะ ต่อไป ทิฏฐิที่ไม่มีเหตุและปราศจากเหตุถูกละทันทีนะคะ มลทินคือความสงสัยถูกละทันทีในขณะที่เราเรียนคัมภีร์มหาปัฏฐาน แม้ขณะเริ่มเรียนก็ละ อเหตุกะมิจฉาทิฏฐิเรียบร้อยแล้วว่า มันไม่มีเหตุหรอก ไม่ต้องทำเหตุนะคะ อะไรๆเนี่ยก็คือ เกิดขึ้นเอง มันไม่มีเหตุนำมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ ความรู้เหล่านี้ถูกละโดยอัตโนมัติเมื่อมีความเข้าใจ ปัจจัย 24 หรือปฏิจจสมุปบาทนะคะว่า มีโลภะเป็นเหตุ มีโทสะเป็นเหตุนะ จิตโลภจิตโกรธจึงเกิดขึ้น จิตหลงเนี่ยเกิดขึ้นเพราะมีโมหะเป็นโมหะเหตุ ตัวโมหะเจตสิกนั่นแหละเป็นเหตุนะคะ เป็นเหตุของอกุศลจิตที่เรียกว่าโมหะมูลจิต สิ่งนี้ต่างหากนะคะ โมหะก็คืออวิชชาคือความไม่รู้ เป็นเหตุฝ่ายมืดฝ่ายดำ ทำให้คน ทำบาปทำกรรมต่างๆนะคะ โดยเฉพาะการไม่รู้จักอริยสัจสี่เนี่ย ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะว่าตัวโมหะนั้นปกปิดไว้ ทันทีที่เรารู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ เรื่องของเหตุ เรื่องของปัจจัย จิตเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ จิตจะต้องมีอารมณ์นะคะ จิตจะต้องมีอารมณ์ จิตจึงเกิดขึ้น แล้วตัวจิตเองเกิดโดดเดี่ยวไม่ได้ด้วย ต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย อย่างน้อย7เจตสิก เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุและปัจจัยของนามธรรมและรูปธรรม ตัวเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยค่ะ เพราะมีกรรมเป็นปัจจัย นะคะ ทันทีที่เรามองสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์เดรัจฉานรอบตัวเราที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน เรามองเห็นกรรมของเขาได้เลยค่ะ ว่าเกิดจากอกุศลกรรม ที่มีโลภะโทสะโมหะเป็นเหตุ เป็นเหตุปัจจัยนะคะ พอเรามองสิ่งเหล่านี้เข้าใจเรื่องของเหตุเรื่องของปัจจัยเนี่ย ความเห็นผิด ที่เชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเองหรือมีคนสร้างขึ้นมันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไรหรอกนะคะมันจะเกิดก็เกิด มันจะไม่เกิดมันก็ไม่เกิดอะไรจะเกิดก็เกิดบางทีคนไทยก็จะพูดแบบนี้นะคะ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งที่ เชื่อว่าไม่มีเหตุทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดขึ้น ดังนั้นพอมีความรู้เรื่องของปัจจัย 24 นะคะเหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อธิปติปัจจโย กัมมปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโยนะคะเหล่านี้นะคะปัจจัย 24 เวลาฟังพระสวดเนี่ยค่ะ ละความเห็นผิด ที่เชื่อว่าไม่มีเหตุนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ความยึดถือโดยความ ข้อ 3 เนี่ยก็คือวิปัสสนาญาณที่ 3 ที่มีชื่อบาลีว่ากลาปะสัมมสนญาณนะคะกลาปะสัมมสนญาณคือปัญญาที่กำหนดอดีตอนาคตปัจจุบันนะคะรูปขันธ์ของเราก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ว่า นามขันธ์ก็เช่นกันนะคะเช่นเวทนาสุขทุกข์อุเบกขาเนี่ย ตั้งแต่อดีตอันยาวไกลเลยหลายภพหลายชาตินะคะหรืออดีตเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็ตามนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเช่นพรุ่งนี้เราอาจจะสุขบ้างทุกข์บ้างหรือเฉยๆบ้างซึ่งมันเกิดอยู่แล้วในจิตทุกดวงเนี่ยนะคะเวทนาเนี่ย ล้วนไม่เที่ยง ล้วนเป็นทุกข์ล้วนเป็นอนัตตา ความรู้เหล่านี้นะคะกำหนดแบบนี้พอปัญญาเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย ละคณะสัญญาซึ่งเป็นความเห็นผิดที่คิดว่าตัวเราเนี่ยจับดูตัวเราเนี่ยก็คือตัวเราจริงๆนะคะเป็นของเรา แต่คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนว่าไม่มีเราเลยแล้วก็เมื่อเราไม่มีจะมีของของเราได้อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นปัญญาที่รู้นะคะ ไม่ใช่การท่องจำ